จำหน่ายเครื่องเกมคอนโซลครบวงจร สะดวกรวดเร็วจัดส่งทั่วประเทศต้องร้าน Jimmygameplay ถึงเวลามันกันต่อกับบทที่ สาม ของ Naruto Ninja Storm ภาค สี่ นะฮะ ซึ่งในตอนนี้เราจะไปลุยกันในตอนที่มีชื่อว่า In Hell หรือว่าในนรกนั่นเอง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงสนุกมันแค่ไหนนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
俺は
นี่ฉัน
死んだのか。
ตายแล้วเหรอ
ここは。
นี่ฉันอยู่ที่ไหน
あの世との狭間だ。
ที่ไหนสักแห่งระหว่างความเป็นและความตาย
内葉の者よ。
เจ้าเด็กอุจิวะ
その目、
ตาของคุณเป็นไปไม่ได้
まさかじいちゃんも
คุณก็เป็นคนในตระกูลของอุจิวะกันเหรอ
うちはの。
痛みを感じるということは、まだ生きているということだ。
ถ้าเจ้ายังรู้สึกเจ็บ ก็หมายความว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
じいちゃんが
คุณช่วยผมเอาไว้สินะ
助けてくれたのか。ありがとう。
ขอบคุณมากครับ
礼を言うのはまだ早い。
เอาไว้ค่อยขอบคุณทีหลัง
その分の恩はしっかり返してもらうつもりだ。
ข้าเน่ะ ตั้งใจจะให้เจ้าตอบแทนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
それはいいんだけど、
ได้เลย แล้วคุณอยากให้ผมทำอะไรล่ะ
何すりゃいいんだ。俺は木の葉へ帰らなきゃなんねえんだぞ。
ผมน่ะอยากกลับไปที่โคโนฮามากเลย
今は戦争中だ。
พวกเรากำลังตกอยู่ในสงคราม
シャリンガンもやっと開眼したし、
และตอนนี้เนตรวงแหวนของผมก็ตื่นแล้ว
これで今度は
ผมจะต้องปกป้องพวกพ้องได้ดีกว่าเดิมแน่
もっと仲間を守れる。
もっと仲間を
ปกป้องพวกพ้องกันเหรอ
守るか。
なんだよ。
ทำไมเหรอ
お前のその体、
เจ้าไม่อาจทำอะไรแบบนินจาได้
もう忍びとしてはやっていけまい。
ด้วยร่างกายแบบนั้นอีกแล้ว จงตื่นซะ
現実を見よ。この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。
ไม่มีอะไรในโลกนี้จะเป็นไปอย่างที่มันควรเป็นหรอก
うるせえよ。
หยุดสักที
俺はこんなところに長居をしたくねえんだ。
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ตลอดไป
やめておけ。
พอได้แล้ว
お前も俺も
เราทั้งคู่ไม่อาจออกไปจากที่นี่ได้
ここより出ることはできん。
ด้วยร่างกายแบบนี้
この体ではな。
จงจำเอาไว้ซะ
てめえは一体何者だ。
คุณเป็นใครกัน
俺は
ฉันคือ
内葉の亡霊、
วิญญาณแห่งอุจิวะ อุจิวะมาดาระ
内葉マダラ。
มา
マダラ
มาดาระ แต่ว่ามาดาระน่ะตายไปตั้งนานแล้วนี่
マダラならとっくに死んでなきゃおかしいだろ。いつの時代の話だよ。
เมื่อหลายยุคก่อน
俺は時代遅れの産物
ถ้างั้นฉันคงเป็นของตกค้างจากอดีต
か。確かに。
แต่มันก็จริง
俺は
เพราะถ้าฉัน
後ろの魔像からチャクラを常に供給し続けなければ、
ไม่ได้รับจักระจากเทวรูปนั่นคอยช่วยฉันเอาไว้แล้วล่ะก็ ฉันคงตายไปแล้ว
あっという間に死んでしまう。
死に損ないだがな。
ฉันน่ะกำลังโกงความตาย
その死に損ないがこんなガキ捕まえて
ทำไมคุณถึงจับตัวพวกเครื่องผีเครื่องคนอย่างผมไว้ล่ะ
何しよってんだ。
この世の因果を断ち切る。
พวกเรากำลังจะหยุดวัฏจักรของเหตุและผล แล้วสร้างโลกที่มีแต่คนชนะ
勝者だけの世界、
มีเพียงแต่ความสงบสุข
平和だけの世界、
มีเพียงแต่ความรัก
愛だけの世界、
โลกที่ประกอบไปด้วยความว่างเปล่าเหล่านั้น
それらだけの世界を作る。
知るかよそんなの。
ทำไมผมต้องสนด้วย
俺はただ
ฟังนะ
みんなのところへ帰りたいだけだ。
ผมแค่อยากกลับไปที่หมู่บ้านของผม
勝手に死ぬならそれでもいいが、代わりにその写輪眼はいただく。
ถ้าเจ้าอยากตายมันก็แล้วแต่เจ้า แต่ข้าจะต้องได้เนตรนั่น มาก่อนที่เจ้าจะตาย
なんで目を欲しがる。
แล้วทำไมคุณถึงอยากได้เนตรของผม
お前はもう写輪眼を持ってんだろ。
คุณเองก็มีอยู่แล้วนี่นะ
右目がまだ入ってなくて。
เพราะข้าเสียเนตรข้างขวาไปแล้วนะสิ
写輪眼は左右揃って本来の力を発揮するものだ。
พลังที่แท้จริงของเนตรวงแหวนจะถูกปลดปล่อยเมื่อซ้ายและขวามารวมกัน
俺がカカシと揃えば
หมายความว่า
より強くなれるってことじゃねえか。
ถ้าฉันสู้ร่วมกับคากาชิฉันก็จะเก่งขึ้นไปอีก
リンも
ถ้างั้น
今度こそ二人でちゃんと
เราก็จะสามารถที่จะ ปกป้องรินได้อย่างปลอดภัย
守れるってことじゃねえか。なおさらここにはいられね
เหลือแค่ให้ฉันต้องออกไปจากที่นี่เท่านั้น
え。待ってろよ
รอก่อนนะ
カカシ、
คาคาชิ
リン。
ริน
俺は生きてる。
ฉันยังไม่ตาย
あとは任せ。
ข้าจะปล่อยให้เจ้าได้พัก
強がって傷を隠してもダメ。
ไม่ต้องมาทำเป็นฝืนหรือว่าแกล้งไม่เจ็บหรอก
ちゃんと見てんだから。
ฉันคอยมองอยู่นะ
リン。
ริน
またリンって言ってる。
นายพูดชื่อของเธออีกแล้ว
どう何やってんだてめえは。
พพวกนายมาทำบ้าอะไรกันเนี่ย
いやー、またリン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 ってつぶやいてたから、どんな夢見てんのか気になっちゃったって。
ฉัน เห็นว่านายนอนละเมอแล้วพูดชื่อของรินอีกแล้ว ฉันก็เลยอยากรู้ว่านายฝันแบบไหนกันนะเจเฮ
てへ。そういう時のオビトはだらしない顔してて面白いんだよね。
เขาดูเหมือนพวกขี้แพ้เลยตอนละเมอน่าตลกสิ้นดี
よだれまで垂らす時あるし。
อาจนอนน้ำลายไหลยืดด้วยก็ได้นะ
ぐるぐる、
เรื่องของเราซะดีเถอะกรุกรุ
お前笑ってんじゃね
ごめんなさいって。
ขอโทษครับ
え。はあ、ここに来てずいぶん経つな。
ไม่ได้เห็นพวกนายมาสักพักแล้วสินะ
初めてお前らを見た時は度肝抜かれたけど、
ครั้งแรกที่ฉันเห็นพวกนายฉันกลัวที่จะตายขึ้นมาเลยล่ะ
魔像から作られたんだっけか、
พวกนายคือหุ่นเชิดที่ถูกสร้างขึ้นโดยรูปปั้นพวกนั้นใช่ไหม
そのデク人形は。
僕らからすると君の方がデク人形だけどね。
สำหรับเรา นายต่างหากที่เหมือนหุ่นเชิดตัวจริงน่ะ
そうそう。
ใช่แล้วถึงนายจะเป็นมนุษย์
人間のくせに体半分は僕らと同じ人造体なんだからさ。マダラが気になるの？
แต่ครึ่งหนึ่งของร่างกายนายก็เป็นเหมือนกับพวกเรานะ กังวลเรื่องที่มาดาระพูดไหมล่ะ
因果を切るだのなんだの、
เขายังเดินหน้าเรื่องทำลายวัฏจักรเหตุและผลหรืออะไรก็ตาม
わけわかんねえ話だけして自分はずっと上にか。
แล้วเขาก็จะหลับไหลไปชั่วนิรันดร์
あ、
อ๋อ
分かってなかったんだ、
นายยังไม่เข้าใจถึงสิ่งที่มาดาระพูดถึงสินะ
マダラの話。まあ簡単に言うとね、
โดยพื้นฐานแล้ว ความคิดของเขาก็คือการเอาสิ่งไม่ดีออกไปจากโลกนี้ให้หมด
本当の世の中の嫌なことを捨てて、いいことだらけの夢の中に逃げちゃおうって話。
ด้วยการทำให้โลกนี้ตกอยู่ในความฝันไงล่ะ
夢だから
เพราะเมื่อโลกตกอยู่ในความฝัน
何だって思い通り。
นายจะทำอะไรก็ได้ที่นายอยากทำ
死んだ人だって生きてることにできる。
นายจะเอาคนตายกลับมายังได้เลย
なんだそりゃ。
อะไรนะ
今度はバカバカしすぎて意味わかんねえよ。
นี่มันไร้สาระชมัญญาตเลย
君の頭だとそうだろうね。
<laughs> นายต่างหากที่ไร้สาระ
うるせえ、
หุบปาก
お前なんかもっと頭悪そうじゃねえか。
พวกนายมันงี่เง่ากว่าฉันเยอะเลย
正解。
บิงโก้
たく、
ฉันไม่รู้ว่าพวกนายแค่มาทำฉันขำหรือว่าโง่จริงๆ
バカにしてんの今はそんなこと
แต่ฉันไม่มีเวลามาสนใจเรื่องพวกนั้นแล้ว
とにかく
ฉันแค่ต้องใช้ร่างนี้ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
少しでも早くこの体になれねえと。よし、お前ら
ออส พวกนายถึงเวลาทำงานแล้ว
そろそろあれやるぞ。
はーい、
ได้เลยถึงเวลากายภาพบำบัด
リハビリ授業っすね。
พวกนายพร้อมกันหรือยังล่ะ
準備はできてんだろうな。
もちろん。
แน่นอน เอาละ
行くぞ。
มาสู้กันเถอะ เอาละครับมาถึงฉากต่อสู้สักทีว่าแต่จริงๆในฉากนี้มันไม่มีในการ์ตูนไม่ใช่เหรอไอฉากที่โอบิโตะจะต้องลุกมาบำบัดกับพวกเซสึทั้งหลายเนี่ย สุดยอดใช้ได้ครับดูเหมือนว่าท่าสามเหลี่ยมโอจะเป็นท่าที่จัดการกับศัตรูได้แบบเยอะที่สุดแล้วนะอารมณ์ก็จะเหมือนกับการเล่นคาคาชิใน part ที่แล้วต้องใช้พันปักษาในการจัดการพวกนินจาพวกนั้นใช่ไหม มาเลย
昔のやつはもっと強かったぜ。
อู้ว่าแต่มันเยอะเกินไม่ได้ชาร์จเลยเฮ้ยมันมีเซสึนอนอยู่ข้างบนด้วยสุดยอดจริง
そんなこと言われてもね。僕だって私のこと詳しく知らないし。
พูดเยี่ยมครับสวย มาเจอไฟของตระกูลอูจิวะหน่อยเลยพัว โอ้เป็นอีกฉากที่สนุกมันจริงๆอ้าวกำแล้วให้จัดการพวกเซสึก่อนที่มันจะรวมกลุ่มกันนะครับอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย คืออะไร
本物どれだ。
ให้หาตัวจริงตัวจริงตรงกลางปะเหมือนจะไม่มีหัวเป็นลูกไม่ใช่เหมือนก้อนอึเอาถูกจริงด้วย
おお、なかなか賢いっすね。
เพราะว่าอีกสองตัวด้านข้างมันแบบว่ามันไม่ใช่อ่ะมันมีเหมือนหัวเหมือนหัวก้อนอึอ่ะเออพูดถึงก้อนอึ ลืมไปว่าเซสึมันชอบพูดถึงเรื่องอึ
またビンビン言ってる。
<laughs> มันจะถามโอบิโตะตลอดว่าเวลาอึอึแล้วเป็นยังไงเพราะว่าพวกนี้มันอึไม่เป็นนะครับ โอเค อยากรู้อึเป็นไงใช่ไหมนายก็แค่ต้องปวดท้อง แล้วก็ออกไปอึซะเสาฟงเสาไฟอะไรก็ว่าไป แต่ก่อนหน้านั้นเอาไฟไปเผาซะตีเนี่ยพวกเซสึ มันต้องหนีด้วยนะมันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้โอ้โหดูมันเต็มไปหมดเลย
君は
<laughs> พระเจ้านี่ผมนึกว่าเล่นสงกรานต์อยู่นี่นะจะ
戦いの基礎はできてるよね。
当然だろ。
มาปะแป้งเราใช่ไหมเอานี่ไปกินนี่เอาไฟไปกินเลย
かかしの手合わせでボロボロにされた身だぞ。
เอาละไว้เซสึ กำลังใกล้จะเงิบแล้วโอ้ดูดูตัวมันเริ่มติดดำๆให้หาตัวจริงก็ตรงกลางยังไงเล่าเอานี่ไปกินซะตีแน่มักซะสึ
なかなか賢いっすね。
สวยแฮะ ได้เวลา
私の俺より強くなってる気がする。
จัดคอมโบ เยี่ยมไปไหนแล้ว
実際なってると思うよ。
ตื่นตื่นตื่นเอากำเฮ้ยหมดหมดแค่นั้นหมดแค่นั้นงั้นผมก็ต้องถอยก่อน
君の半身は特別な細胞で作られてるんだし。
สักครู่สักครู่ ตอนนี้จะกลางไม่พอชาร์จเอาดิไปกินปูด เอาไฟแห่งอุจิวะไปกินเลยพวกแก โอเคเยี่ยมโอ้ยหลบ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 ตอนนี้เซสึเงือบไปสี่สิบคนแล้ว มาอีกแล้วยังไม่เข็ดตัวเริ่มเป็นตอตะโกแล้วนะฮะนึกถึงหมูปิ้งเลยทีเดียว ซ้ายยังไงเล่าเอานี่ไปกิน เริ่มจะเกรียมเป็นหมูกระทะแล้วเจอเจอควันไฟผมโอเค
もこもこ賢いっすね。
นี่นะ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 โอเคตาม air combo เอากำเฮ้ยผิดทาง
やるようになったな。
โอ้โอ้ my god นี่แหละเอาสวยครับสวยครับ
僕らの教育の賜物だよ。
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังยังไงยังไงโอเคฟืบหลบแป๊บ
って呼んでもらってもいいっすよ。
อยู่ไหนละเซสึใจเย็นนะเซสึโอ้โหเอาจริงเฮ้ยเอาจริงเฮ้ยเอานี่ไปกินปูด ตัวจริงอยู่ไหนละ กระโดดขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ได้เวลาเผา นี่แน่เกรียมซะ นึกถึงไอ้นี่อีกแล้ว ตอนย่างบาร์บีคิวนะตอนนี้เรากำลังทำเส้นสือปิ้งอยู่เอานี่ไปกินเลย ปู สวย มีอีกเปล่ามีอีกเปล่ามีไม่มีไม่รู้ โอ้มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปไหนละไปไหนละไอตัวนี้ แกเหลือคนสุดท้ายนี่แน่เอาไม่ใช่แฮะเหลือข้างหลังตัวหนึ่งโอเค เอาละเซต เยี่ยมปูด มีอีกไหมมีอีกไหม
ありがとなお前ら。また少し自信がついたぜ。
อ่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เยี่ยม จบแล้วโอ้ได้เอสด้วย เป็นโหมดการเล่นที่แบบว่าหนึ่งจัดหมู่อีกแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้
いい感じだ。
รู้สึกดีขึ้นเยอะแต่ฉันต้องพัฒนาให้มากกว่านี้
前よりもさらに馴染んでる。もう違和感はない。
ฉันรู้สึกอยากกลับบ้านเต็มแก่แล้วไม่มีเวลาให้ยืดยาดอีกแล้ว
自分の体として完全に馴染んだ感じだ。もう少しで会えるぞ。
รินคาคาชิ พวกเรากำลังจะได้เจอกันอีกไม่นานนี้แล้วล่ะ
大変だ。
โอ้ไม่นะ
さっき外行ってたんだけど、
ฉันเพิ่งออกไปข้างนอกมา
君の言ってたリンってのがやばいよ。
รินคนนั้นของนายกำลังแย่แล้วล่ะ
何があった？
เกิดอะไรขึ้น
カカシってやつと二人きりで
เธอกับคาคาชิโดนพวกคิริงาคุเระล้อมเอาไว้หมดแล้ว
霧隠れの忍びたちに囲まれてる。
まだその体じゃ岩は壊せやしないよ。
นายทำลายก้อนหินยักษ์นั่นไม่ได้หรอก
リンとカカシを
แต่ฉันจะต้องออกไป ช่วยรินกับคาคาชิ
助けに行かなきゃ。
僕の体を着るといいよ。
งั้นก็สวมร่างกายของฉันสิ
お前、
แต่
マダラの部下なの
นายทำตามคำสั่งของมาดาระ
いいのか？
ทำแบบนี้จะดีเหรอ
リンとカカシを助けたいんでしょ？
ก็อยากช่วยเพื่อนไม่ใช่หรือไง
ありがとう、くるくる。
ขอบใจนะกรุกรุ
よし。
行くか。
จะไปแล้วเหรอ
助けてくれたことには感謝する。
ขอบคุณมากที่ช่วยผมเอาไว้
けど、
แต่ใช่
俺は行く。
ผมจะไปแล้ว ผมยังมีเรื่องต้องทำ
行かなきゃならねえから。一直線に目的地に向かう。
เอาละพาฉันไปที่นั่นเลย
オッケー。
ได้เลยเรื่องนำทางไว้ใจผม
道案内は任せておいてよ。何せ僕の仲間が世界中を見張ってるからね。
ร่างแยกของผมน่ะมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกฉะนั้นไว้ใจได้เลย
たやすいもんだよ。
状況は？
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
うーん、かなりヤバい状況だよ。霧隠れの実験体がどうこう言ってるけど、僕はよくわかんない。
อืม ไม่ค่อยดีนักนะ พวกเขากำลังคุยเรื่องการทดลองของคิริงาคุเระ ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ
とにかく、リンもカカシも数十人に囲まれてるみたい。
แต่ยังไงซะก็มีพวกนั้นล้อมรอบรินกับคากาชิเต็มไปหมด
湊先生は何をしている？
แล้วอาจารย์มินาโตะทำอะไรอยู่
誰？
ใครเหรอ
黄色い線香は何してるって聞いてんだ。
ก็ประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะยังไงล่ะ
うーん、
เอ่อ
あの人は何か別の任務中みたいだね。
ผมคิดว่าก็คงติดพันกับภารกิจอื่นอยู่นะไม่เห็นเขาอยู่แถวนั้นเลย
近くにはいないよ。
こんな時に。
ตอนที่ต้องการเขามากที่สุดเนี่ยนะ คาคาชิ
お前は約束してくれた。
นายสัญญาไว้แล้ว
頼む。
ได้โปรด
リンを、リンをなんとか守ってくれ。
นายต้องปกป้องรินให้ได้นะ
俺もすぐ駆けつける。
ฉันกำลังรีบไปเดี๋ยวนี้
雨。
ฝนตก
違うよ。
เปล่า
これはさっきの衝撃で生まれたしぶき。そこにリンとカカシがいるの。
นั่นคือละอองจากสนามรบ รินและคาคาชิก็อยู่ที่นั่นแหละ
どうすんの？
เอาไงต่อ
決まってんだろ。
ไม่เห็นต้องถาม
このまま突っ込む。
จะบุกเข้าไปตรงๆนี่แหละ
なんだ。変なイメージしてんじゃね
ทำไมฉันถึงเห็นภาพพวกนี้
え。
อย่าพึ่งมีอะไรเกิดขึ้นนะ
んなことあるわけねえだろ。リンは
คาคาชิ
俺と喧嘩して
กับฉันจะ
守るんだ。
ปกป้องเธอเอง
ここは
เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น
一体ここはなんだ。
ทำไม
増援か。
กองหนุนเหรอ
バカが
เป็นบ้าอะไรวะมาแค่คนเดียวเนี่ย
一人で止めるぞ。
จัดการมันซะ เข้ามาเลยพวกคิริงาคุเระ
認めるか、こんなものは。
และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราต้องหาฉากลับ วิ่งหา วิ่งหา อยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว ถอยไปแล้ว ถอยเงิบ โอเค เจอไปแล้วหนึ่ง อยู่ไหนอีก จัดไป เอานี่ไปกิน เฮ้ย สามเหลี่ยมโอไม่ติดเหรอ กำ เฮ้ย โอ้เกือบไม่ ไม่ทันมอง นั่นมันวิชาไม้
あの術
ที่มีแต่โฮคังเงะรุ่นแรกเท่านั้นที่ใช้ได้
木ノ葉隠れの初代火影だけではなかったのか。
แล้วไงแล้วยังไงฮะ เอาไปกินไรพวกแก พุ่งเข้าไปเรียบร้อย ระวังพวกกำลังเสริม เฮ้ยโอ้โหตกใจนี่ใช่ไหมกำลังเสริมเฮ้ยมาแล้วมันมาปักแล้วจะทำอะไรเอ้ย ถีบหน้าสั่นเยี่ยม เอานี่มาโอ้มีคนใช้คาถาน้ำพุ่งเข้าไปสวยครับ ตีแนะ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 พวกแก ทำอะไรเล่น สำหรับใครที่อยากรู้ว่าคาคาชิทำไมต้องฆ่ารินเนี่ยนะครับ นี่ผมจะเล่าให้ฟังจากข้อมูลที่ไปหามาได้เลยกันถ้าใครรู้รายละเอียดก็เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคือเหมือนกับบอกว่ารินเนี่ยถูกพวกคิริงาคุได้จับตัวไปแล้วเอาไปทำการทดลองเพื่อปลูกฝัง สามหางใส่ในร่างแล้วส่งรินกลับมาที่โคโนฮะเพื่อให้สามหางอาละวาด แล้วประเด็นคือที่ผมมี question ตัวใหญ่คือสรุปคาคาชิมันรู้หรือเปล่า ว่ารินเนี่ย ตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายโดยที่เข้ามาขวางพันปักษาของของคาคาชินะครับอันนี้ก็คือสาเหตุนะสาเหตุที่ คาคาชิมีฉากนี้ขึ้นมาเอาพูดง่ายๆ ก่อนอื่นใช้วิชาไม้ต่อผมรู้สึกว่าท่านี้เก็บหมูได้ดีมากไปแล้วฮะตอนนี้รอฉากสุดท้ายไม่รู้อยู่ตรงไหน ชาร์จอีกยายพวกแก เอานี่ไปกินซะ จัดเฮ้ยไม่พอไม่พอไม่พอ ไม่พอไม่พอก็ตบธรรมดาเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีให้กดโอมีให้กดโอเนี่ยฉากลับเป้าไปไหนแล้วไปไหนแล้วกำ เอานี่ไปกิน ไปไหนแล้วเมื่อกี้กดโออะ หาย กำ เอานี่ไป เยี่ยมมาดิพวกแก พวกคิริงาคุระ ไอ้เนี่ยเฮ้ยกดโออ๋อเป็นกดใส่พวกนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อนี่ไงฉากลับสุดท้าย เรียบร้อยครับตอนนี้ครบแล้วแต่ว่าทำงี้ก็ดีนะไม่เปลืองจักระ แก เอาลิ้นขึ้นมานี่แน่ มาครับนี่แหละคือกำหนดของโอบิโตะ อยาก นี่เอาไปกินสวยครับช่วงนี้ชาร์จจักระรอด้วย เอาไปกินอีกนี่แหละ ไปไหนแกจะหนีไปไหนปุ้ง มาแก ตีแน่ เอาฮะมาปุ้งแกจะหนีไปไหน นี่นะเสียบข้างหลังนี่ยังไงข้างหลังนี่ยังไง จะมีเรื่องกับพี่เหรอมั่นใจแล้วใช่ไหม ไอ้แน่สวยฮะ ฟันฟันฟัน โอ้โหสุดยอดโอ้ มาดิมาดิ เอาละครับมึงปุ้งปุ้งย่าคาถาไม้ของรุ่นหนึ่ง เรียบร้อย น่าจะจบแล้ว
そうか。
เข้าใจแล้ว
俺は
ฉันน่ะ
地獄に。
อยู่ในนรก ไม่มีอะไรในโลกนี้จะเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นหรอก
夢だから
เพราะเมื่อโลกตกอยู่ในความฝันนายจะทำอะไรก็ได้ที่นายอยากทำ
何だって思い通り。死んだ人だって生きてることにできる。
นายจะเอาคนตายกลับมายังได้เลย
リン、
ริน
もう一度、
เราจะอยู่ด้วยกันอีก
もう一度君のいる世界を作る。
ฉันจะสร้างโลกที่พวกเราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
俺が
ฉันจะ
この世の因果を
หยุดวัฏจักร
断ち切る。
แห่งโชคชะตา นั่นคือเหตุผลที่ผมกลับมา
そのために帰ってきた。
誰にも見られて
คิดว่ามีใครเห็นเจ้าไหม
いない
見ていたのは僕だけ。
ผมเป็นพยานเพียงคนเดียว
オビと敵を全員倒しちゃったから大丈夫。ただカカシだけは見逃したみたい。
โอบิโตะจัดการพวกมันหมดจนคนสุดท้ายเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะละเว้นคาคาชิ
まあ気絶してたから何も見てないけど。
เพราะว่าเจ้านั่นหมดสติเขาก็เลยไม่ทันเห็นอะไร
かつての仲間だけに未練があったか。
ยังผูกพันกับเพื่อนเก่างั้นสินะ
違う。
ไม่
どうでもよかった。
ฉันไม่สนใจเรื่องของเขาอีกแล้ว
この世にあいつが生きていようが死んでいようが、
ไม่สำคัญกับฉันอีกต่อไปว่าเขาจะอยู่ หรือว่าตายไปจากโลกนี้
もうどうでもいい。これから作る世界に
เขาจะต้องมาอยู่ในโลกใหม่ที่พวกเราสร้าง
カカシはいる。リンも
รินก็ด้วย
俺に夢の世界の作り方を教えてくれ。
มาดาระบอกฉันมาว่าจะสร้างโลกของความฝันได้ยังไง
もう礼はいらん。
เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าอีกแล้ว
こっちへ。
มานี่
今日からお前が救世主だ。
จากนี้ไปเจ้าคือผู้กอบกู้
夢の世界、
โลกแห่งความฝัน
その作り方は至極
มันง่ายมากที่จะสร้างขึ้นมา
簡単だ。要は俺の作り出した現実世界、
ทั้งหมดที่เจ้าต้องทำก็คือ ให้ทุกคนบนโลกเข้าสู่เนตรวงแหวนที่ข้าสร้างขึ้น
すべての人間を連れてくるだけ。
แต่ว่า
ただし、術の規模、
เจ้าต้องใช้ดวงจันทร์ในการขยายพลังของคาถา
月を使って拡大しなければならない。そうだな。
ใช่แล้ว
まずお前に六道仙人と十尾について知ってもらう。
ก่อนอื่นข้าต้องเล่าให้เจ้าฟังถึงเรื่องของเซียนหกวิถีและสัตว์สิบหาง
そして
และจากนั้น
俺の月の目計画をな。先の戦い
ก็เรื่องจันทรานิรันดร์ ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้
柱間細胞を手に入れた俺はそれを移植した。
ข้าได้รับดี เอ็น เอของฮาชิรามะ และได้ปลูกถ่ายมันเข้าสู่ร่างกายตัวเอง
そして寿命で死にかけた
และจากนั้นเมื่อข้าใกล้ตาย
輪廻眼を開眼したのだ。
เนตรสังสาระก็ได้ตื่นขึ้น
それは同時にある封印を解くことにもなった。
ในเวลาเดียวกันมันก็ได้ไปทำลายผนึกบางอย่าง ทำให้ข้า
口寄せできたのだ。十尾の抜け殻、
อัญเชิญเทวรูปมานอกรีต
外道魔像を月か。
ภาชนะของสิบหางได้จากดวงจันทร์
その後
จากนั้น
すぐに魔像の体を触媒にして
ข้าก็ใช้เทวรูปเพื่อเร่งปฏิกิริยาการเพาะเลี้ยง ดี เอ็น เอ ของฮาชิรามะ
柱間細胞を培養したのが
ผลที่ได้คือ
これだ。
สิ่งนี้
こいつに俺の意志を、
ข้าฝังเจตจำนงของข้าเข้าไปในตัวนี้ ครึ่งหนึ่งก็คือตัวข้า
半分は俺だと思え。さあ
เอาล่ะ
動け。
ไปทำงานซะ
俺が復活するまでの
จนกว่าข้าจะกลับมาเกิดใหม่
お前
เจ้าจะเป็น
うちはまだ。
อุจิวะมาดาระ จบลงแล้วในบท In Hell หรือว่าอยู่ในนรกนั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวของโอบิโตะที่ได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นในโลกของสาย dark อย่างแท้จริงนั่นเองนะฮะ สุดยอด ตอนนี้ได้ achievement Darkness ด้วยนะครับ หรือว่าความมืดนั่นเอง สุดยอดจริงๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับบทนี้มี side story ด้วยนะเขาสอเขาบอกมา ข้างบนนั้นใช่ไหม โอเคครับ ได้เปิด side story รวมไปถึงการต่อสู้ใน part ต่อไปด้วยนะครับ เอาละฮะยังไงสำหรับความสนุกของ part สามก็ต้องหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye